หารการศึกษา
ครู
ครู
และบุคลากรทางการศึกษาทุกคน
และบุคลากรทางการศึกษาทุกคน
ขอให้คำมั่นสัญญา
ขอให้คำมั่นสัญญา
ต่อพันธกรณี
ต่อการกรณี
ในการต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ
ในการต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ
ด้วยการขับเคลื่อนโครงการ
ด้วยการขับเคลื่อนโครงการ
เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม
และ
และธรรมาภิบาล
และธรรมาภิบาล
ในเขตพื้นที่การศึกษาดังนี้
ในเขตพื้นที่การศึกษาดังนี้
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
เราจะร่วมป้องกัน
เราจะร่วมป้องกัน
และต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ
และต่อต้านการทุจริตทุกรูปแบบ
ข้อสอง
ข้อสอง
เราจะปลูกฝัง
เราจะปลูกฝัง
ค่านิยมความซื่อสัตย์สุจริต
ค่านิยมความซื่อสัตย์สุจริต
ให้เป็นวิถีชีวิต
ให้เป็นวิถีชีวิต
ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
ในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
สถานศึกษา
สถานศึกษา
สังคมและชุมชน
สังคมและชุมชน
ข้อสาม
ข้อสาม
เราจะสร้างเครือข่าย
เราจะสร้างเครือข่าย
ความซื่อสัตย์สุจริต
ความซื่อสัตย์สุจริต
ระหว่างสถานศึกษา
ระหว่างสถานศึกษา
องค์กรและหน่วยงาน
องค์กรและหน่วยงาน
ที่เกี่ยวข้อง
ที่เกี่ยวข้อง
ให้เป็นรูปธรรมและมีความยั่งยืน
ให้เป็นรูปธรรมและมีความยั่งยืน
ทั้งนี้
ทั้งนี้
เพื่อธำรงชาติไทย
เพื่อธำรงชาติไทย
ให้สถิตเสถียรสถาพร
ให้สถิตเสถียรสถาพร
ตลอดจิรัฐิติกาล
ตลอดจิรัฐิติกาล ค่ะทุกคน